โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด กราบนมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพร
ฮ้อนบ่ค่ะปู่อยู่พุ่น
โอ้ยนี่มันอยู่
บ่มีหม่องอยู่ติ ฮ้อนหลายเด้ ค่ะ ปู่ลุ่มน้ำมูล งวดที่แล้วเนาะค่ะ เข้าทั้งบน เข้าทั้ง <laughs> เจ็ดเก้า เจ็ดแปด แปดเก้าเนาะค่ะปู่เนาะ งวดที่ที่แล้วเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ ปู่ลุ่มน้ำมูล งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ให้ ทั้งเจ็ดเก้าทั้งแปดเก้าเนาะค่ะ เนี่ยเจ็ดเก้ากับมาล่างเต็มๆเนาะค่ะแปดเก้าเก้าแปดอันนี้ก็ต้องซื้อก็ต้องกลับเอาอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งล่างนี่ปู่บ่เคยพลาดแล้วค่ะ เลขวิ่งล่างนี่ให้หกกับเก้ามาเก้าค่ะ เลขวิ่ง
หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันนะ
จ้า แต่ว่า <laughs> ต้องกลับเอาน้ำอยู่นะคะกันหกกับเก้า มีหัวมีกลับหัวค่ะ อันนี้ มันนี่ก็สิไปงวดต่อเนาะค่ะงวดต่อเลย ปู่ลุ่มน้ำมูลหรือปู่วัดดอนบัวงัวเก่าเนาะค่ะ ปู่วัดดอน ปู่ลุ่มน้ำมูล
อ้าวเลขสามตัว
เดี๋ยวได้ค่ะปู่ วันที่สอง พฤษภา หกเจ็ดเนาะค่ะ วิ่งบนตัวใดค่ะปู่ เลขวิ่งก่อนค่ะ
บนนี่ บนสามกับแปดแล้ว
วิ่งวิ่งบนมีสามกับแปดบ่ค่ะ
นั่น
วิ่งบน มีสามกับแปดค่ะ เน้นตัวไหนค่ะปู่ เน้นตัวไหนคะ
บนบ่
สามกับแปดเน้นตัวไหนค่ะ
สามกับแปดวิ่งวิ่ง
จ้ะเด่นตัวใดค่ะปู่เด่นตัวไหน
สาม
เด่นสามบ่ค่ะ ต่อไปค่ะปู่สามตัวค่ะปู่
แปดสามห้า
สามตัวมีแปด สามห้าค่ะ
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
ตัวกันสามหกเก้า
กันสามหกเก้าค่ะ เน้นที่แปดสามห้าก็ห้าศูนย์เจ็ดบ่ค่ะปู
เลขสองตัว
สองตัวมีอย่างแน่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์บ่ค่ะปู สี่ศูนย์บ่ค่ะ
นะ
สี่ศูนย์
เจ็ดหก
แล้วก็เจ็ดหกค่ะ
ห้าหก
ห้าหกค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ มีห้าชุดเนาะค่ะ
เขียนให้มาตรเสียว
จ้ะ ล่างเด็กค่ะปูบัดนี้เลขล่างวิ่งตัวใดค่ะ
ราง รางล่างล่าง เก้ากับ สอง
วิ่งล่างเนาะค่ะ วิ่งล่าง เก้ากับสองบ่ค่ะปู แม่นบ่ค่ะ
เนี่ยเนี่ย
เก้ากับสองเนาะค่ะ จับคู่ค่ะปู ล่าง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หนึ่งห้า
เจ็ดห้าแล้วก็อีหยังอีกก่อนค่ะปู
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สองหกแปด
หกแปด ค่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งห้านี่ เรียนได้ทั้งล่างทั้งเทิงเด้อหนึ่งห้า
หนึ่งห้าไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
บอกบอกไว้บอกไว้ไม่ต้องร่องหรอกเรียนได้ทั้งหักทั้งล่างทั้งเทิงครับนี่
ค่ะ
ปลาเบิ้ล วันวันประหัสวันคู่
ค่ะ
ปลาเบิ้ลห้าห้าต่อเก้าเก้า
คันเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้ากับเก้าเก้า
ห้าห้ากับเก้าเก้า
ถ้าเบิ้ลเขียนอยู่บ่ปู
เงินสันมาเบิ้ล
กันเบิ้ล
กันเบิ้ลห้าห้าเก้าเก้า
กันเบิ้ลนะคะ ห้าห้า
คิดว่าขาดทุกอีกแล้ว
กับเก้าเก้าเนาะค่ะ
กับเบิ้ลวันคู่วันพฤหัส
วันวันพฤหัส ปูอันนั้น เดี๋ยวเด้อค่ะ วิ่งบนเนาะค่ะวิ่งบนเน้นที่สามเนาะค่ะแล้วก็สามตัวแปดสามห้าห้าศูนย์เจ็ดสามหกเก้า เน้นตัวไหนค่ะสามคู่สามตัวค่ะ สาม
เน้นที่ เจ็ดแปดกับหกแปด
บ่แม่นค่ะหมายถึงสามตัวบนน่ะไหมค่ะ
สามตัวบน
จ้ะเน้นตัวใดค่ะ
ห้าสามแปดห้าสามแปดสามห้า
แปดสามห้าค่ะ ตัวเดียวเนาะค่ะเน้นที่แปดสามห้าตัวชุดเดียวเนาะค่ะ สองตัวบนเน้นตัวไหนคะปู
สองตัวบน
ค่ะ
เน้นที่ ตัดเอา ตัดเอาตัวศูนย์เจ็ดกับกับ ห้าศูนย์
ตัดเอาศูนย์เจ็ดกับห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหกห้าหกห้าเก้านี่มีตัวเน้นบ่ค่ะปู
มีตัวเน้นไหมบอก
จ้า
สองตัวนั่นบอก
จ้าสองตัวบนนะคะ
สองตัวบน มีเจ็ดหกกับห้าหก
เน้นที่เจ็ดหกกับห้าหกบ่ค่ะ แม่นบ่ปู
นั่น
ค่ะ สองตัวบนเน้นฮะ
ระวัง ระวังเลขออกยากไงเด้อ
เลขออกยาก
เลขออกยากมันสิมีอยู่สองตัว ระวังเด้อ
ตัวใดค่ะปู
เลขที่ ออกยากเลขหน้ามึน
ตัวใด
บ่ต้องลงดอก
บ่ตัว
บอกไว้
บอกไว้ตัวใดเนาะเลขออกยาก
สี่แปดกับ ห้าสอง
สี่แปดกับห้าสองบ่ค่ะ
ระวังเลขหน้ามึนเด้อ
เลขหน้ามึนเนาะสี่แปดกับห้าสองว่าซั่นปูว่า เลขออกยากให้ระวังดิ ปูวิ่งล่างเก้ากับสองนี่ เน้นตัวไหนค่ะ
เก้ากับสองบ่
จ้าเน้นตัวไหนคะ
เน้น เน้นที่ เก้าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เน้นที่เก้านะคะ อ่าสองตัว
เก้ากับ
สองตัวล่างเน้นตัวไหนคะปู
เจ็ดแปดกับหกแปด
เน้นที่เจ็ดแปดนะคะปูเน้นเจ็ดแปด กับหกแปด กันเบิ้ล ห้าห้ากับเก้าเก้าอันนี้ห้ากันเบิ้ลมาเบิ้ลเนาะปู่ว่ากันมาเบิ้ลเนาะก็สิห้าห้ากับเก้าเก้าเนาะค่ะ
นั่นเลขวันตู้
เลขวันคู่กำลังวันมีอย่างแน่ค่ะปู่
ปูว่าจะมีบนมุตตาราง
อ๋อค่ะ พอดีก็ แนวทางตัวเลขของปู่ลุ่มน้ำมูลเนาะค่ะ
คิดว่าขาดที่ดอกเงินแต่ว่าที่มาเรียนเรียนเรียนเครื่องเรียนล่างได้
หนึ่งห้าไปบนไปล่างเนาะค่ะหนึ่งห้า
อย่าจะมา
หนึ่งห้าไปบนไปล่างได้เนาะค่ะปู่เนาะ แล้วแต่ชอบ เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นเด้อค่ะแนวทาง
เพิ่นจะของเงี้ยจะเป็น
จ้ะ
แต่คิดว่าสิขาดอีกหรือเปล่า
ปู่ว่าสิขาดอีกอยู่ นี่เด้อค่ะแนวทางตัวเลขของปู่ลุ่มน้ำมูล
คิดว่าสิขาดอีก
ของ มั่นใจอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
คิดว่าสิขาดอีก
ปู่ฝันดีบ่ค่ะปู่ฝันว่าจังใดเนาะ ฝันว่าจังใดก่อนค่ะปู่
ฝันว่าเขา งานประปาเบิดคืนขึ้นก่อนเมื่อคืนฝันว่าเด็กไปสุด ไปไปไปปริวาส
ว่าฝันว่า งานประปาเบิดคืน
อย่างกับเมื่อคืนนี่ฝันว่าเด็กไปปริวาส
อ๋อฝันว่าได้ไปปริวาส ก็คือเข้ากรรมเนาะค่ะปู่เนาะบ้านเฮา อืมฝันจังซี่ก็ดีอยู่เดะเนาะค่ะปู่เนาะ
แต่คิดว่าที่มาอยู่หรอก แต่เหล็กในต้นไม้จอมปลวกแม่ไปเหล็ก
จอต้นไม้จอมปลวก ตัวใดอะค่ะปู่
มันเป็นเหล็กนี่อย่าง เหล็กศูนย์คือว่าเหล็ก เหล็กตัวต้นมันติดเจ็บ
เลขทั้งเทิงติดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดตัว
เจ็ดเจ็ดบ่ปู่
เจ็ดเจ็ดมันติดเกาะ อยู่นี่ละมันก็ข้อขาดที่นี่เลยนี่ละ
จ้า อันที่ปู่ให้มาแล้วนี่ล่ะเนาะเอาจังใดก็ได้ แต่ว่าปู่ก็ฝันดีอยู่ค่ะ
นั่นละ เบอร์กับเบอร์เก่านั่นละ
จ้า
ถ้าอยากอยากร่วมทำบุญกัน กับปู่ก็ได้
ได้ค่ะปู่ปู่อันเบอร์หยังก็คือค่ะปู่ เบอร์
ศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดแปดสามแปดสามเจ็ด
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดแปด สามแปดห้าสามอิหยังก่อนค่ะปู่
สามแปดสามเจ็ดระวังสามเจ็ด
สามแปด สามเจ็ดค่ะ ระวังสามเจ็ดปู่ว่า เด้อค่ะ เอฟ ซี ปู่เดี๋ยวเราขอทวนตัวเลขให้เพิ่นเด้อค่ะลูกเขียนถูกบ่
นั่นละ
ปู่ลุ่มน้ำมูลสองพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะวิ่งบนมีสามกับแปดเนาะค่ะเน้นที่สามเนาะค่ะปู่เนาะ สามตัวมีแปดสามห้าห้าศูนย์เจ็ดสามหกเก้าค่ะเน้นที่แปดสามห้าค่ะ สองตัวมีศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหกห้าหกห้าเก้าเน้นที่เจ็ดหกกับห้าหกค่ะ แล้วก็วิ่งล่างมีเก้ากับสองเน้นที่เก้าเนาะค่ะ สองตัวมีหกแปดเจ็ดห้าล่างเนาะค่ะสองตัวจับคู่ล่างมีหกแปดเจ็ดห้าหนึ่งห้าเก้าสองหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเน้นที่หกแปดกับเจ็ดแปดเนาะค่ะ กันเบิ้ลห้าห้ากับเก้าเก้าค่ะ เบอร์โทรปูกับศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดแปดสามแปดสามเจ็ดเนาะค่ะ ถ้าอยากรู้
เลข เลขสิบห้าเล่นได้ทั้งล่างทั้งบน
อ๋อหนึ่งห้าหนึ่งห้านี่ไปได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะ ปูว่าหนึ่งห้าไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเลขหนึ่งห้าค่ะ ค่ะ จ้า
มาพี่มาพี่
ค่ะ
มาพี่
ก็
ไปให้คนบอกให้บอกบุญศาลาเนี่ยกำลังสร้างศาลาบ่มีงบอยู่นี่
โอ้ค่ะ
บอก เอฟ ซี นะ
ค่ะ
อ่าแล้วเจ้าอาวาสเพิ่น อ่ะบอกบุญ เอฟ ซี เอาล่ะตามศาลาบอกโลด บอกบุญให้เพิ่นว่าซอยบัญชี
บอกจังไหนเนาะ
บัญชีหยังก็บอกบอกกับไปโจ้พ่อด้วย
ก็
ไล่สด
ตอนนี้ก็กำลัง เฮ็ดศาลา ไว้ท่าบังแดดบังฝนพอได้เฮ็ดกิจของสงฆ์ทำวัดสวดมนต์จัดกิจกรรม วันสำคัญทางศาสนาต่างๆเป็นวัดที่ว่าที่ประสงค์ใหม่ แต่บ่ทันมีศาลา
ขอตัด
ทันมีหม่องอยู่หม่องนอน
ขอตัดขอตัดต่อจาก เอฟ ซี จากญาติโยม
แต่กำลังเฮ็ดอยู่กับมีข่าว ประปาเพิ่งเฮ็ดไปวันนึงก็พอสิได้แผ่นมุงแต่ว่ามันสิบ่พอ แต่ว่าคันแม่นญาติโยมท่านใดศรัทธาก็ได้ ให้มาซอยกันแหน่
บอกเลยบอกบอกบุญไปเลยนี่ไล่สด ตรงไล่สด
ก็ขอบอกบุญผ่านทางพระอาจารย์พอดีพระอาจารย์มันก็ ว่า
ช่องโจ้พารวย
อยากมาซอย
ช่องโจ้พารวย
อยากมาซอยก็เลยพระอาจารย์มันก็เลยว่าเออให้บอกบุญแหน่ว่า เอาจังซี่ติกันเนาะอาจารย์ คันแม่นผู้ใดว่าอยากซอยมากกับประสานทางอาจารย์มากเลยทางอาจารย์
ค่ะ
โจ้พาเด็กกับพาสะพานบุญให้แน่เด้อ
จ้าสร้างอันใดเนาะค่ะอันนี้
จากศาลา
ไอ้ศาลาศาลาที่พักสงฆ์สร้างใหม่บ่ทันมีหยังนี่
ค่ะ
หลังคาก็ยังบ่ทันมียังบ่ทันมีอยู่นี่สิบอกบุญให้เจ้าว่าเพิ่นบอกบุญ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ก็ฝากญาติโยมก็ฝากทางครูบาอาจารย์นั่นล่ะเป็น
เอฟซีซอยแน่
สะพานบุญให้แหน่คันว่าซอยได้ก็
ค่ะ
เบิ่งกันอยากมีหยังคันมีข้อสงสัยสงสัยหยังสิสอบถามก็สอบถามมาทางอาจารย์ผ่านอาจารย์มาหรือทางผ่านมาทาง อันนั้น
เดี๋ยว
ก็ได้
เดี๋ยวหลวงปู่สิไปรูปแล้วก็สิเอาไปให้ก็บอกเอฟซีนำเนี่ย
ค่ะ จ้า
อ่า เอาอนุโมทนาสาธุนำเด้อคุณโยมเด้อสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะ สาธุเจ้าค่ะค่ะกราบกราบนมัสการค่ะ
อ่าเอาฝากบุญนำเนี่ย
ค่ะ
บอกอีกที
กราบ เพิ่นอ่าทางวัดเนาะค่ะ วัดวัดอีหยังก็คือปู่
ที่พักสงฆ์ ที่ยังก็
วัดอีหยังก็ค่ะชื่อวัด
ไอ้เหล่าโนนตูม
วัดอีหยังเหล่าบุญตูม
เหล่าโนนโนนตูม
วัดเหล่าโนนตูม อยู่ไส
ที่พักสงฆ์
อยู่ไสแน่ค่ะปู่
ศรีสะเกษศรีสะเกษตำบลตุ้มอำเภอเมืองศรีสะเกษ
อยู่ อ๋อค่ะ เพิ่นอยากสร้างที่พักสงฆ์แม่นบ่ค่ะบ่ทันได้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นสร้างที่พักสงฆ์เพิ่นเพิ่นสร้างศาลา ศาลาเพิ่นบ่ทันมีมุงเพิ่นบ่ทันมีงบ
ค่ะ
อืม
เอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าพี่น้องสุผู้สุคนนะคะฝากร่วมบุญนำแน่เด้อค่ะ คันผู้ใดอยากสร้างศาลาพักสงฆ์แล้วค่ะร่วมบุญกับปู่ลุ่มน้ำมูลกับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด แปด สาม แปด สาม เจ็ดเด้อค่ะ
ตกบาทตาม
ฝากบุญนำแน่ค่ะจ้า
ตกบาทตามเบิด
ค่ะปู่
เด็กคนละน้อย
จ้ะ
บอกบุญไปทั้งโจพารวยทั้ง เอฟ ซี โจพารวย
ค่ะ
ผู้ใดมาถ้าอยากร่วมบุญกับปู่น้ำมูลก็โทรมาหาปู่ได้
จ้ะตามเบอร์ที่บอกไปแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
บอกบุญ แม่นแม่นเบอร์เดียวนี่ล่ะ
จ้ะ ค่ะ กะปู่อวยพรให้ เอฟ ซี นะค่ะปู่
เอาเอาไปโศกโศกมันมัน ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสำเร็จ ก็ขอให้ปังปัง เอฟซีโจพารวยปังปัง ทุกผู้ทุกคน ลำลำเรื่อยๆ เฮงเฮงเด้อ
ค่ะ
อ่าปู่เป็นแค่แนวทางให้ ของเนี่ยบ่เห็นอยากให้ซื้ออยากให้ซื้อทุกงวดถึงละ อืม
ค่ะ
ปังปังปังเอาเอาเอา
จ้าสาธุกราบขอบกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะแนวทางลงช่องกราบนมัสการค่ะปู่
เอาเอา
ค่ะ การเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะปู่ลุ่มน้ำมูลเนาะค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เด้อค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภมีหมันในแห่งปังๆรวยๆหมันๆเด้อค่ะ ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ตัวไหนก็ให้เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมันเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ